คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจับตากลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆโดยสอรสเองก็จับตากลุ่มผู้ชุมนุมกันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้จะมีกลุ่มนะครับที่ทั้งเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างไปสนับสนุนนะครับเรื่องของการวินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องของที่มาของสวซึ่งเรามีการคุยกันก่อนหน้านี้ว่าถ้าเหตุรุนแรงมากที่สุดนั้นก็อาจจะมีการยุบพรรคการเมืองและพรรคร่วมรัฐบาลที่ลงชื่อกันรวมไปถึงสวด้วยนะครับสำหรับกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้ประกาศนัดชุมนุมกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากครับในช่วงวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้เพื่อให้กำลังใจรัฐบาลและคาดว่าจะใช้เป็นการเคลื่อนไหวกดดันการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญที่นัดอ่านคำวินิจฉัยคำร้องเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราว่าด้วยเรื่องที่มาของสวช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาของวันที่ 20 พฤศจิกายนวันพุธที่จะถึงนี้ขณะที่กลุ่มฝ่ายการเมืองฝ่ายตรงข้ามก็เตรียมที่จะเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันหากผลการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่ต้องการครับดังนั้นเพื่อเป็นการเฝ้าระวังเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสรส.ได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆในสังกัดโดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพิ่มความระมัดระวังในการดูแลพื้นที่โดยเฉพาะการก่อเหตุแทรกซ้อนเพื่อยกระดับสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรงเนื่องจากทางการข่าวพบว่ามีความพยายามสร้างสถานการณ์จากผู้ที่ไม่หวังดีส่วนความเคลื่อนไหวของวอรุมรัฐบาลผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกท่านรองนายกรัฐมนตรีได้โทรศัพท์หารือกับพลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงนายสุพรอัฏฐาวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเพื่อประเมินท่าทีการประกาศยกระดับของผู้ชุมนุมจากนั้นนายสุพรได้ออกมาเปิดเผยผลการหารือว่าขณะนี้รัฐบาลกำลังเร่งหาทางรับมือการเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมโดยเฉพาะความพยายามก่อเหตุยั่วยุเจ้าหน้าที่ให้ใช้กำลังเข้าจัดการรัฐบาลจึงได้สั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์ต่างๆด้วยความอดทนนายสุพรกล่าวด้วยว่าหากเหตุการณ์วุ่นวายในบ้านเมืองมีความยืดเยื้อก็อาจจะมีการขยายระยะเวลาในการประกาศใช้พรบรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช 2551 ออกไปจากวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เพราะมีความจำเป็นซึ่งขณะนี้ต้องยอมรับว่าการชุมนุมในพื้นที่ต่างๆขณะนี้ไม่ใช่เรื่องปกติครับ